ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามารู้จัก กระถาง แอร์พอท นะครับ เราจะพามาดูตั้งแต่ของการประกอบนะครับ ว่ามันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับเรามาดูก่อนที่มาดูตรงนี้ กระถาง แอร์พอท เนี่ย มันมีหลายไซส์หลายขนาดมากนะครับ เหมาะกับ ต้นไม้ แต่ละประเภทไปนะครับในการในเลือกในการเลือกขนาดนะครับทีเนี้ยขนาดของฐานเนี่ย อันนี้คือยี่สิบเซนนะครับ สามสิบเซน อันนี้สี่สิบเซน อ่าฐานมันนะ ห้าสิบเซนหกสิบเซนเอาพูดง่ายๆก็ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับ ความสูงมันก็จะมีตั้งแต่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเหมือนกัน เราก็จะสามารถเลือกให้มันปลูกกับเหมาะกับต้นไม้แต่ละประเภทไปนะครับทีเนี้ย ตอนประกอบเข้าไอ้น้องน้องวามไอ้น้องน้องเจนเอามาหนึ่งหน่อย สมมติตัวนี้ เป็น เป็นฐานสามสิบเซน ผนังสูงสามสิบเซนนะครับ เดี๋ยวมาดูการประกอบ เขาจะตัดมาประมาณนี้นะครับ เกือบเมตรหนึ่งนะ เรามาหามุมดีๆดีกว่า รูนะครับรูรูก็ หันออกด้านนอก มาเอาน็อตมา โอเค อันนี้คือน็อตมัน มืออาจจะเปื้อนนิดนึงนะพอดีปลูกต้นไม้อยู่ อันนี้คือฐานนะครับ นี่นะครับ ให้ ให้อ่าเว้นรูล่างไว้รูหนึ่ง เพราะมันเป็นระดับของฐานนะครับ มันประกอบง่ายๆมันคล้ายๆถาดถาดไข่อะ แล้วก็ ให้มันประกบตรงนี้ จบ เนี่ย กระถาง
โอเคครับ
<laughs> ทีเนี้ยเราก็ขันน็อต นี่คือน็อตมันนะ เออระหว่างที่ขันข้อดีมันคืออะไรเนื่องจากมันมีรูรอบเลยนะครับมีรูเยอะเลยอากาศมันต้อง โฟลว์แน่นอนนะครับ รอบเลย รากมันก็จะเดินดีนะครับรากรากก็จะเดินดีแล้วมันก็จะไม่มีน้ำขังไม่มีน้ำขังนะก็จะไม่ รากก็ไม่เน่าเนาะ
ครับ
มีอากาศเดินดี น้ำไม่ขัง แล้วเขาบอกว่า รากมันก็จะไม่ขดด้วย เพราะบางทีต้นไม้เวลามันไปเจอกระถางแบบธรรมดามันจะขด ขดรอบ
คนอยู่ในกระถางอะนะ
เออแต่อันเนี้ยมันก็จะเหมือนวิ่งมาชนชนตรงรูตรงรูมันก็จะอยู่เป็นกระจุ่มกระจุ่มของมันนะ
ขดไปทั่ว อืม
เห็นเขาไปปลูกพวกต้นไม้แพงๆนะเพราะกระถางมันก็แพงอยู่
ครับ
ใบหนึ่ง แล้วแต่ไซส์นะก็เจ็ดสิบบาทนู่นนะหกสิบเจ็ดสิบบาท
แล้ว แล้วอายุการใช้งานมันนี่อยู่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับหรือยังไง
อายุการใช้งานอยู่ตามวัสดุ
อืม
ตัวนี้นะครับมันจะมีสองแบบเป็น พี วี ซี แล้วก็ เอช ดี พี อี
ครับ
ถ้า พี วี ซี ก็เป็นพลาสติกทั่วไปเนี่ยที่เขามาทำก็ ถ้าตากแดดก็อยู่ได้ไม่นานอาจจะกรอบ
ครับ
สองสาม ปีมั้งไม่แน่ใจก็เหมือน พี วี ซี อ่ะมันก็ถัง พี วี ซี เราเนี่ยถ้าตากแดดก็
อืม
สองสาม ปีถ้าอยู่ในร่มก็ได้นานเลยอืมแต่ถ้า เอช ดี พี อี เนี่ย เอช ดี พี อี ตัวนี้เป็น เอช ดี พี อี นะมันคล้ายๆพวกท่อน้ำอ่ะ อยู่ตากตากแดดได้ทนก็ห้าปีอย่างต่ำคิดว่านะเพราะที่ลองใช้ใช้ดูมันก็ต้นนานนะ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะทีเนี้ย จุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่ง คือมันเปลี่ยนย้ายกระถางได้ง่าย เวลาเรามันเต็มกระถางใช่ไหมเราไม่ต้อง เทออก เราสามารถ คลายน็อตแล้วก็ถอดออก
เปิดได้เลย
อ่ะ เปิดเปิดเปิดข้างได้เลยอ้าออกเลย
เปิดข้างได้เลย
อ่าเป็นอย่างนี้ เนี่ยเสร็จละ อายุการใช้งานนานแต่ตัวฐานมันเป็น พี วี ซี นะผมว่านะ ตัวฐานมันเน่ะเป็น พี วี ซี แต่ไอ้ตรงด้านข้างเนี่ยเป็น เอช ดี พี อี แต่ด้านล่างเป็น พี วี ซี ไม่เป็นไรเพราะมันไม่โดนแดดอยู่แล้วมันโดนความชื้นตลอดมันไม่แตกไม่พังแต่ด้านข้างเนี่ยเป็นจุดที่มันรับแสง
โอ้เนื้อมันเหนียวเลยนะนี่
เหนียวเหนียวเหนียวเป็น เอช ดี พี อี ก็ไปถามถ้าจะซื้อนะก็ถามผู้ผลิตเขาดูนะว่าเป็น พี วี ซี หรือ เอช ดี พี อี ถ้า พี วี ซี จะถูกถ้า เอช ดี พี อี จะแพง แต่แพงต่างกันไม่มากหรอกหลักสิบ ทีนี้มาดู ทีเนี้ย สมมติเราปลูกเนี่ย อันนี้ผมผมไปซื้อกระท่อมมาต้นกระท่อม
มันจะลง
ต้นกล้าหรอกนะ
บ่อหน้าหก
จะปลูกไว้รอบรอบสวน
ส่วนส่วน
ไอ้เกิดอยากจะรู้ว่ากระถางใบหนึ่งใช้ดินเยอะไหม
ลงบ่อหน้า
ถ้าเป็นตัวเนี้ย
แต่ส่วนมากเขาก็เห็นเขาก็ขุด
เป็นยี่สิบคูณยี่สิบเซน อ่าใช้ดินประมาณครึ่งถุง อืมส่วนตัวเนี้ย เป็นขนาดยี่สิบฐานยี่สิบนะสูงสามสิบเซนใช้ดินประมาณหนึ่งถุง ส่วนไอ้ตัวเนี้ย สามสิบคูณสามสิบเซนก็คือตัวเนี้ย ฐานสามสิบสูงสามสิบใช้ดินประมาณสองถุงก็ไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เนี่ยดินปลูกนะครับ ที่บอกไว้เผื่อจะได้เตรียมดินได้ถูกนะครับ จริงๆก็ใช้ดินอย่างอื่นก็ได้ขุยมะพร้าวขุยอะไรก็ได้นะ แล้วแต่สูตรดินของแต่ละคนแล้วกันอันนี้ แล้วแต่การปลูก เนี่ยความจุของมันให้ให้ดูความจุนะครับ ดินหนึ่งถุงก็ยังไม่เต็มนะครับ แต่ตอนใส่แรกๆมันจะมีหล่นตูดอยู่นะเพราะตูดมันกว้างนะมีรูเยอะมากเลย ซื้อกระท่อมมาสามสิบต้นสั่งมาจากภาคใต้ ไม่รู้จะคือไหม
<laughs> ต้องลองดูเลย
เขาบอกว่าพวกชำกิ่งเราก็ไม่รู้หรอกนะเราก็อยากปลูกตามกระแสไปกับเขาเลยปลูกนิดหน่อยไม่ได้ปลูกเยอะ อันนี้อนุบาลไว้ก่อนเฉยๆนะผมไม่ได้ปลูกลงกระถางนะบอกไว้ก่อนนะ เพราะโตไปมันก็คงจะโตกว่านี้เราอนุบาลไว้แล้วเรากะว่าเวลาเราย้าย ย้ายไปลงดินลงอะไรอ่ะ
จะย้ายง่าย
มันก็ถอดเสื้อได้ง่ายเลยก็ถอดปุ๊บลงทั้งเบ้าเลยเห็นไหมว่าดินไปสองถุงเนี่ยมาดูดิ
อืม ครับ
หมดดินไปสองถุงอ่ะได้มาเต็มพอดีพอดี เกือบเต็มพอดี นี่คือใช้ดินปลูกไปสองถุงนะ เดี๋ยวผมลองยัดดูก่อน ก็เสร็จนี้เดี๋ยวพาเดินดูนะครับว่า ถ้าเป็นไซส์หกสิบคูณปลูกง่ายๆอย่างนี้แหละไม่ได้ปลูกยากประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ยกไปรดน้ำโอเค มาจริงมาดูตรงนี้ ส่วนมากผมจะใช้ไซส์แค่ประมาณสามสิบคูณสามสิบเพราะว่าถ้าตัวกัญชาที่เห็นเขาปลูกกันก็จะมีพวกสามสิบคูณสามสิบ สี่สิบ สี่สิบคูณสี่สิบมั้งเห็นเขาบอกนะจะเป็นไซส์ประมาณพี่แบงค์เอาตัวนู้นให้หน่อยตัวในตัวเออที่ผมทำไว้นี่อันนี้เป็นสี่สิบคูณสามสิบเห็นเขาใช้ตัวนี้กันแต่ผมว่ามันก็ใหญ่อยู่นะ
สี่สิบคูณสามสิบอ๋อหมายถึงฐานสี่สิบใช่ไหมอ๋อ
เออ ฐานสี่สิบสูงสามสิบไง
โอเค
โอ้ไม่ใช่เว้ย
ใช่เหรอ
สี่สิบคูณสี่สิบ
เออ
อันนี้คือสามสิบคูณสามสิบนี่สี่สิบคูณสี่สิบ
ต่างกันเยอะเลยนะ
ต่างกันเยอะมากไซส์ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะว่าจะใช้กระถางไหนแต่บอกว่ามันมีจนถึงหกสิบน่ะใหญ่ๆเนี่ยเอาไปทำพวกเข่งต้นไม้
ใหญ่ๆนะอืม
ได้เลยเอาใหญ่ๆอ่ะประมาณนี้นี่มาดูตรงนี้คิง
ครับ
นี่ก็น็อตมันน็อตน็อตมันจะเป็นประมาณนี้ตัวละประมาณบาทกว่ามั้งนี่คือน็อต
เป็นแบบตัวเกลียวนะ เออน็อตเกลียวเออ
แล้วก็เป็นเกลียวก็ทนนะถอดง่ายประกอบง่ายอันนี้เราปลูกไปสามสิบต้นแล้วก็ตัดทำประมาณสามสิบต้นนะเดี๋ยวเอาฐานหกสิบให้ดูนี่นี่ฐานหกสิบต่างกันเยอะอยู่นะ
ครับ
สี่สิบกับหกสิบเนี่ยใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับพวกอย่างเงี้ยมันก็หาที่ซื้อยากอยู่ส่วนมากก็จะเป็นแต่กระถางประมาณอย่างนั้นกระถางนี้ก็
เป็นกระถางแบบยังไง
อันนี้เขาเรียก แอร์พอร์ต นะอย่างที่บอกนะ
แต่ที่มันมีรูใช่ไหม
ข้อดีก็อย่างที่บอกมีรูรอบไม่ชื้น
อืม
แต่ก่อนเราก็จะใช้กระถางอย่างนี้นะแต่กระถางอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือมันถูกข้อดีคือถูกมากถ้ากระถางนี้ใบหนึ่งก็สองบาทอย่างเงี้ยสี่นิ้วสองบาทอ่าหกนิ้วสี่บาทแปดนิ้วแปดนิ้วห้าบาท
อืม
อย่างเงี้ยใบหนึ่งห้าบาท
ครับ
เออถ้าเป็น
อันใหญ่ๆอะอ่ะ
ใหญ่ๆหน่อยสิบสองนิ้วอ่าสิบนิ้วสิบสองนิ้วก็ประมาณเจ็ดบาทสิบบาทถ้าใครสนใจทักมาได้นะถ้ากระถาง
<laughs> เอามาขายไปด้วยเลย
เออก็ประมาณนี้นะครับกระถาง แอร์พอร์ต มันนิยมเอามาปลูกต้นไม้ที่มันราคาแพงๆเฉยๆนะมันอัปเกรดให้มันดูเหมือนกับว่า
มันดูสวยงามมัน
เหมือนกับถางมันเหมือนกระถางมันหรูอ่ะเห็นเขาไปปลูกพวกบอนพวกอะไรนะต้นไม้แล้วก็บางคนปลูกกัญชาเออเดี๋ยวกำลังจะมาละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
เออ ครับผม